ความเข้าใจของการรับประทานอาหารคลีนของวัยรุ่นและวัยผู้ใหญ่ในอเมริกาที่คิดว่าสิ่งปรุงแต่งจากธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ บทคัดย่อ จากคำจำกัดความของคำว่าการรับประทานอาหารคลีน การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ การรับประทานอาหารที่มีข้อจำกัด เพราะต้องคอยควบคุมอาหารที่รับประทานในแต่ละมื้อ ผู้วิจัยได้พิจารณาถึงระดับความคุ้นเคยของการรับประทานอาหารคลีน ทำให้ทราบถึงการรับรู้เกี่ยวกับแนวโน้มการบริโภคอาหารคลีน กลุ่มตัวอย่างที่มีขนาดใหญ่คือวัยรุ่นในสหรัฐอเมริกา ผู้ที่มีส่วนร่วมจะต้องตอบคำถามจำนวน ห้า ข้อ เพื่อประเมินความรู้ในเรื่องของอาหารคลีน ผลลัพธ์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกมาว่าเคยได้ยินเกี่ยวกับการรับประทานอาหารคลีนมาก่อน ส่วนมากมาจากแหล่งข้อมูลในโซเชียลมีเดีย หรือแหล่งข้อมูลในออนไลน์ ผู้ตอบแบบสอบถามเพียง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ไม่มีความรู้เกี่ยวกับอาหารคลีน แต่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกที่จะหลีกเลี่ยงการกินอาหารคลีน จากข้อเท็จจริงในปัจจุบันจะพบได้ว่ากลุ่มวัยรุ่นในสหรัฐอเมริกามีทัศนคติในเชิงบวกต่อการรับประทานอาหารคลีน บทนำ ในช่วงปีที่ผ่านมาการรับประทานอาหารแบบคลีนเป็นอาหารที่ถูกอ้างถึงมากที่สุด การรับประทานอาหารคลีนไม่มีคำจำกัดความที่ชัดเจน ทำให้ผู้บริโภคตีความไปในวงกว้างได้หลากหลาย ตัวอย่างเช่น การบริโภคอาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูปทั้งหมด ในขณะที่บางคนมองว่าการรับประทานอาหารคลีนคือการงดอาหารที่มีผลิตภัณฑ์จากน้ำตาล การรับประทานอาหารแบบคลีนอาจต้องมีการตรวจสอบเป็นพิเศษ เพื่อให้สามารถป้องกันการกินที่ผิดวิธี งานวิจัยชี้ให้เห็นว่าการห่วงกินคลีนมากเกินไป สะท้อนให้เห็นถึงความหมกมุ่นที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานในการกิน การกินคลีนอาจเกี่ยวข้องกับการรับประทานอาหารมากเกินไป จึงเพิ่มความเสี่ยงต่อการขาดสารอาหาร ดังนั้นการกินคลีนต้องเข้าใจแนวทางต่างๆให้ดีขึ้น เพื่อป้องกันความผิดปกติของการรับประทานอาหาร วัตถุประสงค์การวิจัย เพื่อศึกษาการรับรู้เกี่ยวกับแนวโน้มการบริโภคอาหารคลีน วิธีดำเนินการวิจัย กลุ่มประชากรผู้เข้าร่วม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก คน อายุ สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ ปี คัดเลือกเป้าหมายผ่านทางเฟซบุ๊กและอินสตาแกรม ข้อมูลประชากรของประเทศจากกลุ่มตัวอย่างที่ใช้วิธีถ่วงน้ำหนัก จากการสำรวจชุมชนอเมริกัน คุณลักษณะทางประชากรสำหรับผู้ที่ตอบคำถามอย่างน้อย หนึ่งข้อในแบบสำรวจปัจจุบัน ผู้เข้าร่วมให้ความยินยอมทางออนไลน์และได้รับค่าตอบแทน ผู้เข้าร่วมรายงานตอบแบบสอบถามโดยอายุ เพศ เชื้อชาติ รหัสไปรษณีย์ สถานภาพสมรส ระดับการศึกษา และสถานะทางเศรษฐกิจ ผู้เข้าร่วมได้รับแจ้งให้ตอบคำถามปลายเปิดส่วนใหญ่ห้าคำถาม เกี่ยวกับการกินคลีน อธิบายว่าเป็นแนวทางการกินที่ได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงนี้ คำถามถูกนำเสนอเป็นรายบุคคลดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง คุณเคยได้ยินเรื่องการกินคลีนมาก่อนหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้นคุณได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างไร ข้อที่สอง คุณจะนิยามการกินคลีนว่าอย่างไร ข้อที่สาม การรับประทานอาหารคลีนโดยปกติหมายถึงการรับประทานอาหารจากธรรมชาติ และหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปอย่างเคร่งครัด ความคิดเห็นของการกินคลีนของคุณเป็นอย่างไร ข้อที่สี่ คุณคิดว่าการกินคลีนดีต่อสุขภาพหรือเป็นอันตรายหรือไม่ บอกเหตุผลให้ทราบ ข้อที่ห้า คุณจะลองรับประทานอาหารคลีนหรือไม่ คำตอบทั้งหมดได้รับการตรวจสอบโดยผู้เขียนหลัก เพื่อป้องกันคำตอบที่ไร้สาระหรือไม่น่าเชื่อถือ หลังจากล้างข้อมูลจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดจะแปรผันตามคำถาม จำนวน เก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันยี่สิบ ผู้ตอบ การวิเคราะห์ข้อมูล เนื่องจากคำถามแบบปลายเปิดทำให้คำตอบแตกต่างกันตั้งแต่ สอง ถึง เก้าร้อยหกสิบเจ็ด แบบ ดังนั้นคำถามที่หนึ่ง ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สามสิบสองจุดสามห้า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ สามสิบหกจุดสองสอง คำถามที่สอง ค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบสี่จุดสี่เจ็ด ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ สี่สิบจุดสี่เก้า คำถามที่สาม ค่าเฉลี่ยเท่ากับ เจ็ดสิบห้าจุดเก้าสอง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ หกสิบเก้าจุดสามห้า และคำถามที่สี่ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ เก้าสิบสามจุดสองหก ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ เจ็ดสิบหกจุดสองเจ็ด ใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเนื้อหาเชิงคุณภาพ เพื่อเขียนโค้ดการตอบคำถาม เพื่อจับความแตกต่าง และระบุรูปแบบที่แตกต่างกันตามข้อมูล การวิเคราะห์ดำเนินไปใน สี่ ขั้นตอน อันดับแรกผู้เขียนหลักจะสร้างรูปแบบเริ่มต้นจากการตรวจสอบคำตอบ หนึ่งร้อย คำตอบแรกสำหรับแต่ละคำถาม จากนั้นตรวจสอบข้อมูลเหล่านั้นเพื่อสร้างรูปแบบเพิ่มเติม และไปถึงความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ในหัวข้อหลัก อันดับที่สอง แก้ไขเล็กน้อยตามข้อเสนอแนะจากการเข้ารหัสคำตอบเพิ่มเติม ยี่สิบห้า รายการ อันดับที่สาม เขียนโค้ดคำตอบสำหรับแต่ละคำถามในชุดข้อมูลโดยอิสระ ความน่าเชื่อถือระหว่างผู้เขียนโค้ดถูกกำหนดโดยตกลงระหว่างผู้เขียนโค้ดทั้งหมด สาม คน รวมคำตอบทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คำตอบ อันดับที่สี่ เข้ารหัสคำตอบที่เหลืออย่างอิสระ และเข้ารหัสที่สาม ได้รับการตอบกลับแบบเขียนโค้ดสองครั้ง เป็นชุดข้อตกลงที่คำนวณได้ในแต่ละรอบ และให้คำชี้แจงอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการแจกแจงลำดับสุดท้าย ค่าประมาณขั้นสุดท้ายสำหรับข้อตกลงระหว่างกันอยู่ระหว่าง เจ็ดสิบแปดถึงเเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับแต่ละรูปแบบ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ เก้าสิบสี่จุดสามเจ็ด ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก และความคลาดเคลื่อนได้รับการแก้ไขโดยตัวเข้ารหัสที่สาม ทำการวิเคราะห์ความถี่ เพื่อสรุปการเกิดขึ้นของรูปแบบต่างๆ ในการตอบสนองของผู้เข้าร่วม จากนั้นเราได้ทำการวิเคราะห์เชิงสำรวจ เกี่ยวกับความเป็นอิสระ เพื่อเปรียบเทียบความสนใจในเรื่องอาหารคลีน เพื่อเปรียบเทียบสิ่งเหล่านี้ให้สำหรับผู้ที่มีความสนใจหรือไม่แน่ใจหรือไม่สนใจที่จะลองรับประทานอาหารแบบคลีน สรุปผลการวิจัย ในบรรดาผู้ที่อยู่ในกลุ่มประชากรจำนวนผู้เข้าร่วม หนึ่งพันยี่สิบ คน ให้คำตอบที่ตีความได้ว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของผู้ตอบแบบสอบถาม เคยได้ยินเกี่ยวกับการกินคลีน ห้าสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ และพวกเขารายงานว่าได้เรียนรู้เรื่องเหล่านี้ผ่านทางโซเชียลมีเดียมากที่สุด ผู้ตอบแบบสอบถามให้คำจำกัดความเกี่ยวกับอาหารคลีนที่ไม่เหมือนกัน โดยมีปัจจัยหลากหลายดังนี้ การรับรู้เกี่ยวกับสุขภาพ สามสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การจำกัดอาหาร ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาหารแปรรูป สามสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีเพียงไม่กี่คนระบุว่า ความหมายคือการลดน้ำหนัก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือการล้างพิษ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ความหมายเกี่ยวกับอาหารคลีน ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมเกี่ยวกับการกินคลีน รวมถึงความคิดเห็นเกี่ยวกับการรับรู้สุขภาพ โดย แปดสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ มองว่าดีต่อสุขภาพ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ มองว่าไม่ดีต่อสุขภาพ และ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มองว่าดีต่อสุขภาพและไม่ดีต่อสุขภาพ ผลกระทบต่อความเป็นอยู่ที่ดี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มองว่ามีผลกระทบในเชิงบวก หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มองว่ามีผลกระทบในเชิงลบ สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ มองว่ามีผลกระทบทั้งเชิงบวกและเชิงลบ เกี่ยวกับความคิดเห็นที่คลุมเครือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มองว่าเป็นผลกระทบเชิงบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ มองว่าเป็นผลกระทบเชิงลบ เกี่ยวกับความคิดเห็นที่ไม่ชัดเจนหรือเป็นกลาง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับต้นทุนเรื่องของการเงิน สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ การพิจารณาถึงความเป็นไปได้ สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ และการพิจารณาจากสภาพแวดล้อม หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกขอให้ระบุว่าการรับประทานอาหารคลีนนั้นดีต่อสุขภาพหรือเป็นอันตราย ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ระบุว่าอาหารนั้นดีต่อสุขภาพ เจ็ดสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าเป็นอันตราย ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ผู้เข้าร่วมบางคนระบุว่ามีปัจจัยที่ทำให้สุขภาพดีและเป็นอันตราย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เช่น การเพิ่มความเสี่ยงต่อการกินที่ผิดปกติ ในแง่ของความคิดที่จะลองกินอาหารคลีน คิดว่าอาจจะลองดู ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดว่าอาจจะไม่ลอง สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และไม่แน่ใจ สามสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ อภิปรายผลการวิจัย เทรนด์การกินคลีนอาจส่งผลกระทบต่อผู้คนในวงกว้าง ด้วยการกินที่ผิดวิธี อาจทำให้บุคคลที่มีความเสี่ยงเกิดความบกพร่องทางโภชนาการ จากการสำรวจชี้ให้เห็นถึงการรับรู้ของกลุ่มวัยรุ่นและผู้ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่แสดงความสนใจในการรับประทานอาหารคลีน แม้ว่าคำจำกัดความจะแตกต่างกันไป แต่ข้อมูลชี้ให้เห็นว่าการรับประทานอาหารคลีนมักมีลักษณะเฉพาะของอาหารที่ยังไม่ผ่านการแปรรูป อาจสะท้อนให้เห็นถึงวิธีการของการทำการตลาดของอาหารคลีน และคนส่วนน้อยของผู้ตอบแบบสอบถามแสดงความตระหนักถึงโอกาสในการเกิดอันตรายจากการกินคลีน ข้อความด้านสาธารณสุขที่เน้นย้ำถึงความเสี่ยงเหล่านี้ อาจช่วยให้เกิดความเข้าใจที่ละเอียดมากขึ้นเกี่ยวกับการรับประทานอาหารคลีน และแนวโน้มด้านสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพที่ดีในกลุ่มวัยรุ่นที่กว้างขึ้น วิเคราะห์และแสดงความคิดเห็น การตรวจสอบในปัจจุบันถูกจำกัดโดยแบบสำรวจซึ่งมีคำถามจำนวนจำกัด ดังนั้นจึงไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้ว่าการบริโภคอาหารคลีนเชื่อมโยงกับพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่แท้จริงอย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าจะวัดคำจำกัดความของการกินอาหารคลีนแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถประเมินคุณลักษณะที่สร้างแรงบันดาลใจโดยตรงที่เป็นปัจจัยของการเลือกรับประทานอาหารคลีนได้ ดังนั้นจึงไม่สามารถให้ความเห็นเกี่ยวกับสาเหตุหลายประการที่ทำให้ผู้คนหันมารับประทานอาหารคลีนได้อย่างชัดเจน โดยรวมแล้วการวิจัยนำเสนอมุมมองที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเทรนด์การบริโภคอาหารคลีนจากกลุ่มคนรุ่นใหม่จำนวนมากในสหรัฐอเมริกา ในอนาคตควรประเมินพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่แท้จริง เพื่อประโยชน์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการรับประทานอาหารคลีน ดังนั้นในอนาคตจะต้องระบุกลยุทธ์สำหรับการสื่อสารด้านสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพ เพื่อลดอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการรับประทานอาหารคลีนที่ผิดวิธี ผลการวิจัยชี้ให้เห็นถึงการรับประทานอาหารคลีนมีความหมายที่แตกต่างกันสำหรับแต่ละบุคคล ดังนั้นการส่งข้อความด้านสาธารณสุขจึงต้องพิจารณาและส่งเสริมความเข้าใจที่เหมาะสมในการรับทราบถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการรับประทานอาหารคลีน ขอบคุณครับ